ไปก่อนเอาตัว ทำไมไม่ตายตัว เอาวะ มาเลยมาเลย
An enemy has been defeated. Double kill.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับท่านคุณอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่การรีวิว skin ใหม่ของ Veres นะครับในธีมตรุษจีนอีกแล้วนะครับ Guest World Ruler นะครับนี่ร่างนี้บอกเลยอลังการงานสร้างมากนะครับมาดูกันว่า skin นี้เราจะสุ่มกันกี่คูปองนะครับไปรับชมกันเลย ก็เข้ามาในกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มนะครับเท่าที่ดอยฟังมานะครับดอยสุ่มชานะก็ประมาณ 4,000 5,000 ประมาณ 4,800 เขาบอกเหมามานี้เดี๋ยวมาดูว่า skin นี้เราโดนกี่คูปองนะครับเริ่มครั้งแรกเนี่ยลด 33% เดี๋ยวไปดูนะครับดอยเตรียมมา 6,300 น่าจะพอนะน่าจะพอก่อนเลย10 ครั้งปื๊ด ได้อะไรบ้างวะ เช่า เช่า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 หมดเลยวะ ปัญหาฟรีทีหนึ่ง10 ครั้ง ดูไม่มีทรงเท่าไหร่เลยวะคือเราต้องการอะไร ไม่เห็นมีดูได้อะไรเลยมันมีแบบโครงการแรกอะไรไหมหรือไม่มี อ๋อมีแลกเล่นฟรีอยู่โอเคโอเคโอเคไม่แย่มากก็ไม่ได้แบบว่าขัดสนมากได้เกสเวอร์มาลูกแก้วหนึ่งแล้วได้มาเม็ดแรกแล้วโอเคแล้วไงคือก็ไปสุ่มอีก skin ปุ่มโจมตีปะน่าจะใช่นะครับโอเค เดี๋ยวผมสุ่มไปกันมันมีแลกด้วยนะฮะ ก็คือผมมีส่วนลดมาครับไปครับส่วนลดมาผมก็ซื้อทำไมผมรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย แปลกๆนะครับ ไปครับผมรู้สึกเกลือๆไงไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมกำลังได้การันตีใช่ไหม ผมยังเป็น rate การันตีอยู่นะตอนนี้ เวเลสไปออกไปจบ What the fuck โปรไฟล์ ดีมากครับดีแบบดีมากตอนนี้ ไม่คือกูออกการันตีทุกอันเลยตอนนี้
ชิบหายหมดแล้ว
สภาพโอ้ การันตีทุกอันไว้ใจผมไว้ใจผมการันตีทุกอันตอนนี้ได้ท่าเต้นด้วยโอเคยังไงเราก็ต้องเอาทุกอันเนาะเอาทุกอัน นะคือแบบแต่ให้เราไวได้ไวกว่านี้ปกติไม่ได้หรอไม่ขอการันตีสักครั้งนี้ไหมขอครั้งเดียวก็ได้ไม่เอาไม่ขอเยอะเนี่ยขอสักครั้งก็ได้ไหมแบบไม่แบบกดแล้วมันไม่ต้องการันตีอ่ะ เป็นยังไงไม่ต้องการันตีไม่รู้จัก ยังอีกยังอีกยัง อีกอ่ะ โอเคอันนี้การันตีได้เลยไหมล่ะได้เลยได้เลยก็ถือว่าจบ โอเคไม่ได้ด้วยอ่ะอันนี้คือเหมาเอาเหมาของจริง อันไหนผมแลก ผมจะแลกได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ยังอีกยังอีก ยังไอ้เหี้ยถามจริง ผมจะ เอ้ยเฮ้ยผมแลกการันตีจนได้วะ ก็ใช้ได้นี่ว่ะว่าแต่โดนเท่าไหร่วะ ว้าวผมได้แล้ว ว่าแต่ตามเตรียมมา 6,300 ป่ะถ้าดอยบวกลบเลขไม่ผิด 4,500 4,400 ประมาณนั้น 6312 ประมาณ 4,500 ดอยตีกลมๆ 4,500 โอเคไปรับก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เต้น โปรไฟล์ ไปรับที่ร้านแล้วกันก็รับ skin
This body has already
โอเคครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะสับ skin นี้ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลย ปิ้งได้เกาะด้วยโอเค มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อสับเวเลส skin ใหม่นะครับนี่ แค่ถ้าเปิดตัวก็กินขาดแล้ว เดี๋ยวดอยเล่น roam ครับตอนนี้ อันนี้เป็นคอมโบดึกดำบรรพ์มากเลยนะฮะ เวเลสกับ เซฟิล่า
Will come forth.
เขาน่าจะพุ่มเราไม่ได้ปะ ผมโดนป๊อปตี ญาติผมเยอะจัดเลย <laughs> เขาใส่กันเต็มสูบสุดๆนะครับ โอ้โหโอ้โห
First blood. An enemy has
เดี๋ยวเราเจออารัมเงี้ยเราต้องออกเม็ดเหลืองนะครับมันก็จะง่ายหน่อย รองเท้าก่อนครับตัวเรานี่วิ่งช้านี่ปั่นไม่โดนแน่นอน ปัญหาระดับชาติ เข้ากลาง เพื่อนผมไม่รับเวฟเลยเหรอเมื่อกี้ โอ้เรียบร้อย
You have been defeated.
เจ๊งเลย ฟรีจัด
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่มีผมแล้วชนะวะน่ะ
An enemy has been defeated.
แปลกๆ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
The iron rule of reincarnation.
ตายนะ
You have defeated an enemy. Let the water flow.
อืม
Slayer has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตี
Don't go away. Fantastic variation.
Gathering no more special than anyone else in the world.
โอ้ my god โดนลำอัด
Dodging is futile.
โอเค
You have defeated an enemy.
Life is just
ธรรมดาคลิปลมนะฮะ
Ultimate. An
only the
เขาแดดต้องให้เขาแดดอี
ally has been defeated.
I carry will remain.
กรอบก่อน อาจจะพอฆ่าเขาได้ หรือเปล่า แล้วจะเห็นปะ ต่อยกัน <laughs> ผมรอดูอยู่ว่ามันมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรผมก็ไม่เล่น
Suspend.
ไม่อยากรีบใช้ skill ครับเพราะว่ารีบหนีออกมาก็ไม่ได้มีอะไร เกิดขึ้น
All living beings.
เจ็บเฉย
Occasionally, I
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เขาจะตายแล้ว
เลือดไม่พร้อม
แปลกๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Suspend the darkness, concentration, and movement. Gathering. Let the water flow.
Hear the roar of the sea!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
หนักเลยทีนี้ เราเป็นจีนชนชั้นสูงเท้าโดนพื้นเป็นเรื่องปกติครับน้อยครั้ง skin แพงๆถึงจะเท้าติดพื้นต้องเป็น skin พวก fighter เท้าชอบติดพื้นกันเพราะว่ามันจะได้ดูกำยำถ้ามันลอยมันคงดูไม่ค่อยแข็งแรงอะนะ
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
The fools in this world exhaust.
An ally has been defeated.
เอาฟิกมาเลยวะต้องยอมฟิกเลย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy onslaught.
แปลก
Let the water flow.
You have defeated an enemy.
ไปก่อนตัวนึง ไม่ถึง
Shut down.
จะได้
Hazy
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไหว
Your tower has been destroyed.
แต่เราหน้าปิดได้นะ <laughs> ไปฆ่ามันยังไงดิ
You have been defeated.
ไม่ใกล้เคียงจะตายเลยฝั่งนู้น
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
No one can shake the sky, nor can anyone break the cycle of life.
Holy Dragon has been defeated.
Let the water flow.
Your team has destroyed a tower.
ทำไมไม่ตายตัว
An enemy has been defeated.
วะ
You have defeated an enemy.
เอ้ยเมื่อกี้ลำสวยจัด
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Gathering and dispersing, beginning and ending. Various choices and sacrifices, all are part of
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
Suspend the darkness of the world.
เอาตายเลยไปเนี่ย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. You have defeated an
มาเลยมาเลย
After their lives end, they are left
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
เอาวะสวยจัดเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
เริ่มคล่องขึ้น
Ultimate.
อ้อมโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอเค เหลืออะไรบ้าง เยน่าตัวเดียวไหวมั้ง
Your team has destroyed a tower.
ก็หิวว่าตาย
โจมตีบ้านระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
Suspend the darkness, constantly shifting and moving.
อันนี้กูถามจริงมึงเห็นป่ะ เดินมาปลาอะไรนะเมื่อกี้
Suspend the darkness,
เอาอีกเม็ดไหม
constantly
Has been defeated.
In an instant. Suspend the darkness, constantly unmoving.
เล่นคุณ
The iron rule
damage ไหม แต่ว่าเราชอบเล่นสายนี้มากกว่าแบบว่าให้มันแบบว่าเล่นได้ต่อเนื่องหน่อยนิดนึง
incarnation.
อาจจะไม่ต้องแรงเวอร์แต่ก็ให้มี damage นิดหน่อย
Let the water flow.
ถอย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
Life
Ultimate.
only the
Ultimate.
โอเค
Onslaught. Base. Victory.
Even though the
ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเวเรส skin ใหม่นะครับอาจจะตายเยอะไปต้นเกมไม่เป็นไรเราตัดออกได้ตัดออกได้ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเวเรสนะครับ
I find the fairyland.
มาลังมากนะ skin นี้ นะครับก็สำหรับ skin นี้นะของเวเรสก็อยู่ที่ราคาประมาณ 4,500 คูปองนะสำหรับคนดวงเกลือๆแบบดอยนะครับดอยแบบว่าเหมาเกือบจะทุกรอบเลยมีรอบสุดท้ายไม่เหมาถ้าเหมาจริงๆน่าจะประมาณ 4,800 นะแบบคนดวงโคตรสวยอ่ะให้ 4,800 ได้ชัวร์ skin นี้ก็อันนี้มุมมองดอยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเวเรสคือถ้าเกิดเราไม่ใช่ main เวเรสจ๋าๆเลยก็ไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ราคามันค่อนข้างสูงบวกกับปัจจุบันเวเรสยังคงต้อง buff อีกเยอะกว่าจะเล่นได้เพราะงั้นซื้อมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นดอยเลยไม่ได้มองเห็นว่า skin นี้มันคือมันสวยนะสวยมากเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวของอาซากุระไออะไรนะฟุบุกิมันก็ถือว่าสวยสู้ได้เลยราคาดีไม่ดีอาจจะเวอร์วังอลังการกว่าด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือตอนนี้มันซื้อมาอาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะตัวมันค่อนข้างเล่นยากนะถ้าไม่ใช่ main นี่บอกเลยว่าเล่นลำบากมากๆสำหรับเวเลสนะก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน